โดนแล้วครับ ช่อนนะครับผม <laughs> ตีเป็นไม้แรกเลยครับ ปลาน่าจะอยู่แถวนั้นพอดีนะครับ ก็ตีไม้แรกนะครับ ลากช้าๆเนี่ย ลากเนียนๆ ลากช้าๆนะครับ มาเรื่อยๆ โดนเลยครับ <laughs> กับสายแก้คันนะครับผม ตัวนี้ก็ไซส์พอได้นะครับ อุ้ย <laughs> ตัวแรก ตัวแรกนะครับ มันหลุดจากเหยื่อนะครับ ก็ <laughs> ถลายลงไป เกือบลงคลองครับ ก็วันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับผม ตัวแรกนะครับ ปลาก็ไซส์สวยครับ กับสายแก้คันนะครับผม สีส้มครับ กับปลาช่อนนะครับ ตัวนี้ผมเอาไปทำอาหารนะครับ ปลาอ้วนมากครับ แม่อยากกินแกงส้ม <laughs> กับสายแก้คันนะครับผม ไม้แรกนะครับ ลากเนียนๆ ลากช้าๆนะครับ ถ้ามีตัวอยู่แถวนั้นนะครับผม โอกาสที่ปลาจะกัดเหยื่อเนี่ยสูงมากครับ สุดยอดมากครับ สายแก้คัน